สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บ้านฤดูร้อนค่ะ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะคะทุกคน บ่ายสองก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่บ้านฤดูร้อนค่ะ เราเริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ อากาศกำลังพอดีนะคะ ไม่ได้ติดลบ เรามาจับภาพกว้างให้ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยๆเขาบอกว่าหิมะจะลงวันนี้แต่ไม่ลงเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีสวยๆ ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะ ทุกคนออกมา เราอยู่บ้านฤดูร้อนค่ะ หิมะไม่มา เราก็ยังมาอยู่ ปกติเราปิดแล้วนะคะ ก็สวย ญาติเขาอยู่ที่นี่ค่ะ เพิ่งย้ายมาปีแรก นี่คือ สวยๆค่ะกลางคืน ชอบมานอนที่บ้านฤดูร้อนค่ะ ถ้ามีหิมะมันก็จะไม่มืดนะคะ จะไปเข้าห้องซาวน่าจ้ะ อากาศเย็นค่ะทุกคน แต่ไม่ติดลบนะคะ